สวัสดีครับวันนี้ครับพี่วุฒิครับช่องสูงวัยต้องไปเที่ยวครับวันนี้พี่วุฒิจะพาทุกคนครับเข้ามาเที่ยวครับมาท่องเที่ยวแนวธรรมชาติมากๆครับมาที่วนอุทยานครับแพะเมืองผีนะครับณสถานที่แห่งนี้นะครับห่างจากตัวเมืองแพร่มาประมาณ10 กิโลนะครับเป็นทางลาดยางสบายๆชิลๆครับแล้วเราก็เข้ามาฮะเข้ามาเราก็มาประวัติความเป็นมาของณสถานที่แห่งนี้พอให้เรารู้เป็นสังเขปก่อนนะครับก่อนที่เราจะมาเจอณสถานที่จริงๆก็คือแพะเมืองผีครับหรือว่าประติมากรรมครับประติมากรรมของแกรนด์แคนยอนครับประติมากรรมที่พื้นแผ่นดินยุบฮะยุบไปปกติพื้นแผ่นดินแถวนี้ก็จะเต็มไปหมดนะครับเต็มไปหมดเลยด้วยระยะเวลาอันยาวไกลครับถูกน้ำบ้างถูกสายลมบ้างแสงแดดอะไรต่างๆนานาครับระยะเวลาณสถานที่ที่เกิดเป็นแพะเมืองผีแห่งนี้กินเวลาประมาณ2 ล้านปีมาแล้วนะครับเขาก็เป็นลักษณะนี้ครับก็จะมีประวัติและมีเรื่องเล่านานาพี่วุฒิอ่านเสร็จก็มาถ่ายทอดให้ทุกคนได้เห็นได้ชมฮะพี่วุฒิก็เดินเข้ามาฝนก็ยังตกพรำๆพี่วุฒิก็กางร่มมาแล้วเดินทุกคนครับทางเรียบๆมาเห็นไหมพี่วุฒิถ่ายเป็น guideline ครับสำหรับทุกคนครับเผื่อจะได้พาพ่อแม่พี่น้องพามาเดินมาเที่ยวครับเดินสบายๆชิลๆครับรถวีลแชร์จริงๆก็เข้ามาได้นะครับถ้าเกิดว่าไม่ฝนไม่ตกนะครับเขาเป็นทางเรียบๆเนี่ยเขาเข็นเข้ามาเรื่อยๆครับเราไม่ต้องเข้าไปลึกเข้ามาพอสมควรครับระยะทางมาก็เป็นทางเรียบเขาเดินเข้ามาแล้วก็มาถ่ายรูปครับมาถ่ายรูปกับประติมากรรมครับที่ธรรมชาติสร้างสรรค์มานะครับนี่คือครับ เหมือนลักษณะว่าเราไปเที่ยวครับเหมือนอย่างเราไปเที่ยวที่สระแก้วเราไปเที่ยวละลุฮะละลุก็ไม่ครับว่าเป็นลักษณะนี้ครับเป็นแท่งหินแท่งหินทรายดินโบราณที่แข็งๆฮะมันก็เป็นเหมือนอย่างดอกเห็ดหรือเราไปที่โป่งยุบราชบุรีหรือเราไปที่เสาดินนาน้อยที่จังหวัดน่านหรือเราไปที่ผาช่อที่เชียงใหม่ครับบรรยากาศก็เป็นลักษณะนี้ครับมันเป็นแกรนด์แคนยอนนะแกรนด์แคนยอนคือลักษณะว่าพื้นดินมันยุบถูกน้ำเซาะน้ำละลายไปส่วนไหนที่แข็งก็จะยืนเป็นเสาเป็นโครงสร้างที่ให้เราเห็นณปัจจุบันอยู่ณทุกวันนี้ครับส่วนไหนที่มันอ่อนมันก็จะถูกละลายถูกน้ำพัดไปเรื่อยด้วยเวลาอันยาวไกลมันก็ผ่านไปเรื่อยก็เลยคงเหลือให้เป็นแท่งดอกเห็ดบ้างแล้วแต่การมองของแต่ละบุคคลนะครับการจินตนาการมองครับเรามองได้หลายรูปแบบบางคนก็มองเป็นรูปปราสาทเป็นรูปสัตว์หรือรูปสัตว์น้ำสัตว์บกอะไรแล้วแต่ครับความแล้วแต่สายตาของคนนะอยู่ที่ว่าความนึกคิดครับจิตวิญญาณใต้สมองมโนที่เราจะมองเห็นออกไปครับแล้วพี่วุฒิก็เอาสาระให้หน่อยนะครับคำว่าแพะเมืองผีนะครับมาจากภาษาพื้นเมืองนะครับคำว่าแพะแปลว่าป่าละเมาะนะครับส่วนคำว่าเมืองผีแปลว่าเงียบเหงาวังเวงครับรวมๆกันแล้วคือป่าละเมาะที่เงียบเหงาวังเวงครับอันนี้ครับถ้าไม่มีคนเข้ามาครับมันก็เงียบเหงาวังเวงจริงๆนะครับจริงๆณสถานที่แห่งนี้มันก็มีเรื่องเล่าครับพี่วุฒิก็เคยเล่าไปแล้วครับในคลิปพี่วุฒิเคยลงมาตั้งหลายปีนะลงมาเรื่องเล่าต่างๆที่ว่าคนเข้ามาแล้วมาขุดเจอทองเจอทองเสร็จแล้วเอาทองออกไปไม่ได้ก็ทำตำหนิไว้ไปบอกให้กับชาวบ้านมาช่วยกันขน พอชาวบ้านเข้ามามาสถานที่แห่งนั้น ก็ปรากฏว่าทองที่เห็นกลับกลายตอนนี้ไม่มีแล้วลักษณะนี้มันเหมือนว่ามันผีหลอกลักษณะนี้ครับบรรยากาศก็เป็นอย่างนี้แล้วมีเรื่องเล่าก็ยาวกว่านี้พี่วุฒิก็พยายามจะย่อๆเพราะว่าเราถ่ายมาได้ถ่ายทำมาได้ไม่เยอะครับแล้วพี่วุฒิก็เดินวนนะเดินวนถ่ายรูปไปด้วยต่างๆนานาเดินวนแล้วขึ้นมาข้างบนครับบนหน้าผาเขาเรียกว่าผาผ่อแลและผ่อแร่นะผาผ่อแร่ครับซึ่งภาษาเหนือแปลว่าดูนั่นสิ ดูตรงนี้สิเพราะว่าเราอยู่จากที่สูงครับเรามองลงมาที่ต่ำเราจะเห็นบรรยากาศครับก็จะสวยไปอีกอย่างครับบรรยากาศเป็นแบบนี้พี่วุฒิถ่ายมาให้ทุกคนได้เห็นได้ชมได้ดูครับพี่วิวมีโอกาสดูพี่วุฒิก็ถ่ายไปให้ทุกคนอยู่ทั้งบ้านได้ดูได้เห็นเหมือนอย่างที่พี่วุฒิได้เห็นได้ดูมานะครับนี่คือบรรยากาศครับที่แพะเมืองผีครับณบริเวณครับผาผ่อแร่นะครับ ผาผ่อแร่ดูนั่นสิ ดูตรงนี้สินี่เห็นไหมพี่ว่าพยายามขยายความมาให้ทุกคนได้เห็นได้รู้ครับว่าผาผ่อแร่มันแปลว่าอะไรครับนี่คือบรรยากาศครับบรรยากาศบนด้านบนนี้ครับเดี๋ยวพี่วุฒิก็จะเดินลงไปครับก็อย่าลืมกดติดตามพี่วุฒิไว้นะครับช่องสูงวัยต้องไปเที่ยวครับแล้วพี่วุฒิจะเอาภาพดีเอาสิ่งดีมาฝากทุกคนที่อยู่ทางบ้านครับที่ไม่ได้ออก